อุ้มขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณจากใจค่ะพี่ๆที่เป็นห่วงกันเนาะ ถอนทิ้งไปก่อน เห็นนี่คือสวนองุ่นนะคะ ของเพื่อนบ้าน คนไหนนะคะมาเที่ยวเซอร์เบียเนาะ ไม่มีที่พักหรือแบบจะมา
Samo mala, jel?
Ne, sa ovaj, LED.
Pa to je isto LED.
เหมือนฝนจะตกเลย อุ้มถือโอกาสที่แดดไม่ร้อนนะพี่ๆ เดี๋ยวเราจะไป ถอน หญ้าหลังบ้านเนาะให้ไก่ ไม่ใช่ไก่เราเนาะ ไก่เพื่อนบ้านจ้า อุ้มมาหา นี่ อีกอันนี่ไง นี่ไง นี่ค่ะ ถุงมือนะคะ เดี๋ยว มีอะไรไว้ขุดอีกเนี่ย อย่างนี้ก็ใช้ได้เนาะพี่ๆ เพราะว่าเพื่อนบ้านเขาดีกับเราเนาะ เดี๋ยวเราจะไป ขุด เนี่ยเอาจอบน้อยไปแล้วก็ โยนหญ้าไปให้นกไก่กินเนาะ ฝั่งเราก็สวนก็จะได้เกลี้ยงด้วย มาค่ะพี่ๆ มาจ้า มาค่ะ โอเคจ้า ขนมปัง กับเศษผักเอาไปให้ไก่ค่ะพี่ๆ แล้วก็ อุ้มจะไปดายหญ้าตรงนั้นให้ไก่ด้วยเนาะ แต่ว่าขนมปังเนี่ย อุ้มจะเอาไปจุ่มน้ำก่อนไม่งั้นเดี๋ยวไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่าบ้านที่เยอรมันอุ้มจะจุ่มน้ำให้ไก่เนาะเขาจะได้กินง่ายๆ มาค่ะพี่ๆ อุปกรณ์พร้อม มาค่ะ ไปเอากล้องไปด้วย ดีจังอากาศไม่ร้อน ปกติเนี่ยตับแตก อากาศที่เมืองไทยก็น่าจะร้อนเหมือนกันเนาะพี่ๆเนาะ ช่วงนี้ก็ หว่านข้าวก็คงเสร็จแล้ว เหลือข้าวออกรวง ติดรวง มาค่ะ ลอดรั้วเหมือนเดิม เมื่อกี้อุ้มจับรั้วพี่ๆมืออุ้มดำแบบเป็น <laughs> ทัตทูเลย พื้นที่ที่พี่ๆเห็นนะคะ ทั้งหมดนี้เนาะเนี่ยตั้งจากรั้วไปถึง หลังบ้านนู้นนะคะ อุ้มจะปลูกผลไม้แล้วก็ลงผัก แต่อย่างที่อุ้มเล่าให้ฟังว่าดินมันเป็นดินทราย เราจะต้อง ให้คนเขา กลบหน้าดินก่อนจ้ะพี่ๆโดยการนะคะเอาดินธรรมดาเรานี่แหละ แล้วก็เอาปุ๋ยคอกมาใส่เนาะ ปุ๋ยคอกเราก็จะต้องไปสั่ง ที่สวนไม่ใช่ที่สวนสิใช่ไหม ที่ฟาร์มวัวใช่ค่ะแล้วก็เขาก็จะมาส่งเนาะ มาจ้า มาจ้ามาบุกบ้านสวนของเรานะคะ อุ๊ย ดอกไม้ก็อย่างเยอะเลย ไก่เห็นเราตกใจอีกแล้วมาค่ะโอ้ยนุ่นลืมชุบน้ำ ลืมชุบน้ำค่ะพี่ๆช่างมันเนาะเดี๋ยวให้ไก่กัน มาค่ะ ไก่ก็ตกใจ วางขากล้องก่อน อุ้ย ลืมสวัสดีประชาชนอีกแล้ว สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีจากประเทศเซอร์เบียค่ะสวัสดียามสายๆนะคะวันนี้ฝนไม่ตกเนาะ อุ้มพาทุกคนนะคะมาเลาะสวนหลังบ้านจ้ามาถอนหญ้าถอนต้นไม้ถอน วัชพืชเตรียม ให้เขามาถมดินเนาะแต่ยังไม่ได้มาถมตอนนี้จ้าพี่ๆ อุ้มเอาอาหารมาให้ไก่ด้วยเนาะมาค่ะเอาอาหารให้ไก่กันมาค่ะ เทอย่างนี้เลยแหละเนาะ อันที่จริงอ่ะ แกให้อุ้มเข้าไปฝั่งบ้านแกก็ได้นะคะแต่ว่าหมาสองตัว มันชื่ออีอะไรวะอุ้มก็จำชื่อมันไม่ได้เรียกยาก อุ้มก็เลย ตรงนี้แหละง่ายดีเดี๋ยวไก่ก็มากินหมดไม่ต้องห่วงเลยจ้าเมื่อวานอุ้มก็โยนให้เนาะเขาก็กินจัดการเรียบเลย ไปฝั่งนู้นน่ะหมาเห่านู่นดังไปถึงสี่ซอยเลยจ้าพี่ๆแล้วมันเห่าไม่หยุดด้วยนะไอตัวนี้มันเคยกัดแฟนอุ้มด้วยมันกัดแบบ มันเดินมาดมๆแล้วมันก็กัดเลยไม่มีปี่มีขลุ่ยอะไรเลยค่ะพี่ๆกัดแต่แบบ แค่ถลอกถลอกเนาะ แฟนอุ้มก็เลยไม่ค่อยจะชอบเท่าไหร่ที่จะไปบ้านของลุงอิมเร ถ้าหมาอยู่นะคะ แต่ว่ารอบหน้าเดี๋ยวอุ้มจะพาพี่ๆรอให้ฝนตกก่อน เดี๋ยวอุ้มจะพาพี่ๆไปขุดต้นหน่อไม้ค่ะบ้านลุงอิมเรเนาะเอามาลงบ้านเรา เผื่อปีหน้าเราจะได้หรือปีต่อๆไปเราจะได้มีหน่อไม้ไว้กินเองค่ะ เนาะ มาค่ะพี่ๆมาส่งกำลังใจให้อุ้มหน่อย มาช่วงนี้นะอุ้มช่วยทำช่างมาช่วยช่างทำอะไรไม่ได้ไม่เหมือนแต่ก่อนแต่ก่อนนะยังแบบ ช่วยแฟนอุ้มทำนู่นนี่นะคะทำความสะอาดชุดใหญ่แต่รอบเนี้ยมาเราทำอะไรไม่ได้เลย เราก็ได้แต่แบบ ทำนิดๆหน่อยๆเมื่อก่อนมาเนี่ยนะ อุ้ยกลับไปเยอรมันเหนื่อย ถอน ไอ้ต้นไอ้นี่เยอะอะพี่ๆ ไอ้ ต้นไอ้นี่เยอะเนี่ยอุ้มให้ดู นี่ โอ้ยรากอย่างลึกเลยต้น โอ้ยรากมันดูดิ โอ้โหรากยาวไปถึงเยอรมันเลยจ้า ไอ้เขาเรียกบ้านอะไรนะผักโขม เนี่ย เยอะมากเลยเนี่ยอุ้มจะ ช่วงที่ว่ามันยังไม่ออกดอกอะ่ะเราก็จะถอนทิ้งเนาะมันจะได้ไม่มีเม็ดร่วงค่ะพี่ๆเนาะ มาค่ะมาส่งกำลังใจให้อุ้มกันจ้ามาจ้า เนี่ยมันขึ้นเองทั้งนั้นเลยนะเราแบบมาทุกปีอุ้มก็มาถอนทุกปี แฟนอุ้มบอกว่าเดี๋ยวให้รถเขามาไถแต่ว่าเราก็ ถอนทิ้งไปก่อน ให้ไก่ นี่ ต่อไปชีวิตอุ้มก็จะอยู่แนวประมาณนี้แหละค่ะพี่ๆคือ อยู่กับ ธรรมชาติกับสวนไปเนาะอยู่กับ แมวหมากาไก่ หลุด ต่อไปชีวิตอุ้มนะคะก็จะ เป็นสะใภ้เซอร์เบียโดยเต็มตัวแล้วค่ะเนาะเอาใจช่วยอุ้มด้วยแล้วกันพี่ๆอุ้มต้องขอบคุณนะคะทุกกำลังใจเลยนะคะอุ้มขอบคุณจากใจนะคะอุ้มได้อ่านแล้วค่ะทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะ แล้วก็ขอบคุณนะคะไปยังความปรารถนาดีเนาะ เพื่อนๆที่ว่ามีให้กันเนาะ ที่แบบออกความเห็นนะคะว่ามันควรจะเป็นยังไงชีวิตต่อไปนะคะอุ้มขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณจากใจค่ะพี่ๆที่เป็นห่วงกันเนาะขนาดเราไม่เคยพบไม่เคย พ้อหน้ากันนะคะยังแบบเป็นห่วงนะคะเนาะ ก็ คือเราตัดสินใจแล้วค่ะพี่ๆว่า ต่อไปก็จะใช้ชีวิตอยู่ที่เซอร์เบียมากกว่า ที่อื่นเนาะจริงๆน่ะอุ้มรู้ตั้งนานแล้วนะคะว่าหรือไม่ใช่ตั้งนานหรอก เป็นปีแล้วค่ะว่าเราจะมาอยู่เซอร์เบียกันแบบ แต่ว่าในมันผิดแผนไงคะพี่ๆปกติอะหรือไม่ใช่ปกติเนี่ยจริงๆเราอะวางแผนกันว่า เราจะไปอยู่ไทยกันประมาณสัก10 เดือน คือแล้วถ้าเบื่อไทย เราก็จะต้อง อย่างแฟนอุ้มใช่ไหมคะแกก็จะต้องออกนอกประเทศเพื่อวีซ่าเนาะ ทีเนี้ย เราก็ค่อยมาเซอร์เบียสัก 2-3 อาทิตย์มาอยู่กับคุณพ่อเนาะ เป็นเพื่อนแกหน่อยแล้วก็ไปอยู่เยอรมันสัก2 อาทิตย์อย่างเงี้ยค่ะพี่ๆนี่คือในความคิดเรานะ แต่เซอร์เบียน่ะไม่ได้คิดเลยนะคะว่าจะมาอยู่แบบนานแบบเป็นปีข้ามปีอะนั่นคือตอนนั้นอะเรายังไม่ได้คิดอย่างนั้นเราก็คิดแค่ว่าเหมือนเป็น summer house เป็นบ้านสวนมากกว่าค่ะพี่ๆเนาะ แต่ทีเนี้ย พอ มันอะไรหลายๆอย่างค่ะพี่ๆทั้งเศรษฐกิจเนาะทั้งแบบ มันทั้งเรื่องการ เขาเรียกว่า กฎหมายทั้งวีซ่านะคะสำหรับผู้เกษียณอายุอยู่ที่เมืองไทยมันต้องใช้เงินมันมีกฎเกณฑ์เยอะแล้วแฟนอุ้มนางบอกว่านางทำงานมาตั้งนานแล้วตั้ง45 ปีแล้วนางต้องแบบ ยังจะมากฎเกณฑ์อีกเหรอนางพูดอย่างงี้นะอันนี้ก็เผื่อพี่ๆบางคนไม่เข้าใจนะคะว่าทำไมไม่ไปอยู่ไทยเนาะก็ คืออยู่ไทยอ่ะมันต้องมีเงินเกษียณเท่านี้เท่านี้นะคะแล้วก็ มันต้องมีเงินในบัญชีเท่านี้เท่านั้นตามที่ อันนี้อุ้มก็ยังไม่ค่อยได้วิเคราะห์ลึกซึ้งนะคะถ้าจะให้พูดจริงๆเนาะเรื่องว่าต้องมีเงินในธนาคารเท่าไหร่ถึงจะสามารถใช้ชีวิตอยู่เมืองไทยได้ เราอะแฟนอุ้มอะแก มีเงินเกษียณที่เข้าบัญชีทุกเดือนอะมันอยู่ได้อยู่แล้วค่ะพี่ๆแต่ ทีเนี้ยแกมา คิดว่า แกอะ มันกะเกณฑ์เยอะเกินไปนางก็เลยว่าถ้ามาอยู่นี่มันก็คือเขาไม่ค่อยแบบ เรียกร้องเยอะแยะอะค่ะพี่ๆคือทุกคนที่เป็นต่างชาติสามารถอยู่ประเทศเซอร์เบียได้ไม่จำเป็นต้องแสดงเงินนะคะไม่จำเป็นต้อง โชว์อะไรสักอย่าง statement นะคะไม่ต้องมีเงินเกษียณอะไรก็คือทุกคนนะคะสามารถมาอยู่ประเทศเซอร์เบียได้โดยที่แบบว่า มีเงินเยอะหรือน้อยก็อยู่ได้เหมือนกันเนาะ ซึ่งประเทศไทยอ่ะมันต่างกันจ้าพี่ๆ ต่างกันตรงที่ว่าเงินเกษียณนะมันก็ต้องมีพอสมควรเนาะ เสียรุงเสียรุงเขาเรียกอะไร ประกันชีวิต มันก็แบบ อย่างอุ้มกับแฟนอุ้มเนาะมาอยู่นี่ประกันสุขภาพก็คือเขาหักจากเงินเดือนเงินเรนเต้ของแฟนอุ้มเลยจ้า แล้วก็ สามารถ ใช้ได้เลยป่วยเจ็บไข้เราก็ไป สามารถไปโรงพยาบาลนะคะที่เราเลือกเองได้เนาะไม่จำเป็นต้องไปแบบของรัฐบาลไม่จำเป็นเนาะ ก็เป็นคือเขามีพันธะไม่ใช่พันธะสนธิสัญญากันระหว่างเยอรมันกับเซอร์เบียค่ะพี่ๆเนาะอันนี้อุ้มก็เพิ่งทราบเหมือนกันว่า เงินนะคะไม่ใช่เงินดี ประกันสุขภาพที่แฟนเราจ่ายเนี่ยทุกเดือนทุกเดือนตั้งแต่ทำงานมาเนี่ย สามารถมาอยู่เซอร์เบียได้โดยที่ไม่ต้องซื้อประกันชีวิตเพิ่มเติมเหมือนไปอยู่ไทยถ้าอยู่ไทยเนี่ยเราต้องซื้อเพิ่มเติมนะคะ ในกรณีที่เราเจ็บไข้ได้ป่วยต้องผ่าตัดนู่นนี่นั่นเนาะ เราจะต้องจ่ายเองแล้วก็ จ่ายเองอะค่ะ เพราะว่ามันเป็น extra เนาะมันไม่ได้อยู่ใน เขตโซนของยุโรปแล้วก็มันไม่ได้อยู่ในข้อตกลงไงคะประเทศไทยเนาะ ข้อนี้อุ้มก็เพิ่งรู้เหมือนกันจ้าพี่ๆ ก็เลย นะคะพูดกันไปพูดกันมา แกก็เลยอธิบายให้เราเข้าใจ ว่าถ้าเธอเบื่อ ถ้าอยู่เซอร์เบีย 3 4 5 เดือนแล้วเธอเบื่อถ้าอยากกลับไทยเธอก็กลับไทย ไปอยู่เดือน2เดือน3เดือนเดี๋ยวฉันไปรับเธอกลับแล้วก็ไปแบบอยู่ต่ออีกสักเดือน2เดือนค่อยกลับก็ได้เราไม่ได้แบบว่า มาอยู่นี่ตลอดเลยแล้วเธอห้ามไปไหนมันไม่ใช่อย่างนั้นนะคะพี่ๆมันแบบว่าเหมือนกับแบบว่าเรามาใช้ชีวิตอยู่ที่เซอร์เบียนะคะ เยอะกว่า ที่เมืองไทยนั่นเอง อุ้มก็เลยเอาก็เอาถ้าอย่างนั้นตกลงกันแล้ว แฟนอุ้มนะคะก็ยอมนะคะ ไม่ คือคุยกันแล้วนางก็บอกว่า เราก็คุยกันนั่นแหละเรื่อง เงินนะคะว่าถ้าเราไม่ได้ทำงานเพราะที่เซอร์เบียมันทำงานไม่คุ้มเนาะ มันไม่คุ้มเลยคือทำทั้งเดือนได้แบบ 15,000 20,000 25,000 อย่างเงี้ยมันไม่คุ้มจ้าพี่ๆถ้าเราจะต้องทำงานทุกวันทีเนี้ย นางก็รู้แล้วแหละว่านางไม่ให้อุ้มไปทำงานอยู่แล้ว นางก็ ยื่นข้อเสนอให้อุ้มอะค่ะ หลังจากที่อุ้มมาคิด แล้ว <laughs> อุ้มอาจจะพูดอยู่แล้วว่าตกลงเรื่องเงินว่ายังไง แบบเธอช่วยฉันได้ไหมหรือว่าฉันทำงานไม่ได้แล้ว เธอคิดว่าจะแก้ปัญหาตรงนี้ยังไง อันที่จริงนางคิดไว้ตั้งนานแล้ว นางบอกว่า ต่อไปฉันไม่ได้จ่ายเงินให้ลูกสาวฉันแล้ว เพราะลูกสาวนางน่ะ นางมัน23 22แล้วมันแบบ ฝึกงานเสร็จแล้วค่ะพี่ๆมันทำเรียก Ausbildung เสร็จแล้วเนาะปีสุดท้าย แล้วมันก็ได้เงินเดือนจาก บริษัทด้วย แล้วก็ได้เงินเดือนจากแฟนอุ้มแต่นะคะ ต้นเดือนสิงหาเป็นต้นไปแฟนอุ้มก็ไม่ต้องจ่ายให้นางแล้วแฟนอุ้มก็เลยว่าจะเอาเงินจำนวนนั้นแหละคือ แฟนอุ้มบอกว่าถึงเธอไม่พูดเรื่องนี้ ฉันก็จะบอกเธออยู่แล้วเนาะเหมือนที่อุ้มเคยบอกไว้นั่นแหละค่ะ นางก็นั่นแหละก็เลยว่าก็เลยเคลียร์กันเข้าใจก็ถือว่าเรา ต่อไปไม่ได้ทำงานละเราก็หาอะไร ทำนิดๆหน่อยๆไปหางานอดิเรกหากิจกรรมเสริมทำเอาค่ะ ก็มาช่วยอุ้มลุ้นนะคะ มาลุ้นช่วยอุ้ม กับแฟนอุ้มนะคะ ว่าเราจะเริ่มต้นชีวิตใหม่เป็นยังไงเนาะ สำหรับแฟนอุ้มก็ไม่ใช่ง่ายนะพี่ๆเพราะว่านางไปอยู่เยอรมันตั้งแต่ อายุ8 ขวบ เอาไก่หาย มัวแต่เมาส์มอย หอยสรัง นั่น ข้างหลังสวนนี้เป็นสวนองุ่นนะคะ เห็นหรือเปล่าเนาะเดี๋ยวอุ้มให้ดูตรงนี้ดีกว่า มาค่ะ นี่ ที่พี่ๆเห็นนี่คือสวนองุ่นนะคะ ของเพื่อนบ้าน แล้วก็ สวนของเรานะคะ ยาวไปถึงติดผนังของบ้านหลังนั้นเลยค่ะ ที่เห็นเป็นไก่ ตรงนี้เลยค่ะ ของเราก็ถือว่ากว้างพอสมควร ก็จะเอาพื้นที่ตรงนี้แหละค่ะพี่ๆทำประโยชน์ทำให้มันเป็นสวรรค์สำหรับเราเนาะสำหรับครอบครัวเรา สำหรับชีวิตใหม่เนาะ ก็รอลุ้นกันรอ ดูกันว่า เราสองคนจะรอดไหมเอาหัวข้อเมื่อกี้ลืม แฟนอุ้มก็ไม่ใช่ง่ายนะคะพี่ๆเพราะว่านางไปโตที่เยอรมันตั้งแต่8 ขวบ นางก็เป็นคนเยอรมันแล้วแหละจริงๆอ่ะก็คือนิสัยอะไรได้เยอรมันหมด แต่ว่านางพูดภาษาได้ นางพูดภาษาฮังการีก็ได้ ต้นดอกไม้เนี่ยยังสวยไม่อยากตัดออกเลยอ่ะ แล้วก็ นั่นแหละแค่นางก็ได้สัญชาติเยอรมันตั้งนานแล้วตั้งแต่40ตั้งนานแล้วค่ะพี่ๆแล้วก็ ที่ว่า รู้ได้ไงว่าเป็นคนเซอร์เบียเพราะว่า มันอยู่ในใบเกิดไงคะว่านางเป็นคนเซอร์เบียเนาะเป็นแบบว่าสถานที่เกิดประมาณนี้ แต่จริงๆอ่ะนั่นแหละค่ะนางก็ อยู่เยอรมันเยอะ จน หนึ่ง เกินครึ่งค่อนชีวิต โอ้ยชีวิตอีแจว อยู่เยอรมันก็เป็นแจวมาอยู่นี่ก็เป็นแจวแต่ไม่รู้อะค่ะพี่ๆอุ้มว่าบางทีละอยู่นี่อุ้มอาจจะมีความสุขไม่น้อยไปกว่าอยู่เยอรมันก็ได้เนาะความสุขมันอยู่ใกล้บางทีมันอยู่ใกล้ๆตัวเราอะเราก็ต้องแบบ ยังไงอะ เนาะ ก็ทำบ้านที่เรามีอะให้มันเป็น บ้านที่เต็มไปด้วยความสุขสวนที่เต็มไปด้วยความสุข เดี๋ยวมาช่วยอุ้มลุ้นกันนะคะว่า เวลาผ่านไปปีหนึ่ง2 ปีอะตรงเนี้ยบ้านเราเนี่ยจะมีอะไรคืบหน้าไปบ้างเนาะ เปลี่ยนจากพื้นที่ไม่มีอะไรเลย ตรงนี้ ให้เป็นสวรรค์ สำหรับเรา จริงๆอ่ะอุ้มอยากให้รถเขามา เกลี่ยหน้าดินเลยพี่ๆแต่ว่ารถมันเข้าไม่ได้เพราะว่า พวก ก่อสร้างอ่ะเบ็ดอินหินปูนทรายตรงนั้นอ่ะ มันยัง ขวางทางอยู่ค่ะพี่ๆ นั่น แล้วช่างเขาก็เลยบอกว่าพ่อด้วยเลยค่ะพ่อบอกว่าเดี๋ยว เธอไม่ต้องรีบหรอกเดี๋ยวให้ ตรงก่อสร้างตรงนั้นนะคะบ้านซัมเมอร์ให้มันเป็นรูปเป็นร่างกว่านี้แล้วก็หารถไถมา เดี๋ยวเขามาจัดการไถกลบเอาดินมากลบแล้วก็หน้าก่อนหิมะลงเราก็ลงต้นไม้เลยแกก็ว่าอย่างนี้นะคะพี่ๆอุ้มก็แบบชื่นใจขึ้นมาหน่อยนะคะเพราะว่า อุ้มอยากจะลงต้นไม้นะคะให้เร็วเท่าที่จะเร็วได้เพราะอะไรเพราะว่าการที่เราจะลงต้นไม้อะเราต้องลงช่วงก่อนที่หิมะจะลงเนาะ แล้วเขานะคะจะ ได้พักได้นอน ช่วงที่หิมะมันตกเนี่ยเขาก็จะ ได้รับสารอาหารเต็มที่คือเขาไม่ต้องออกใบอย่างเงี้ยอันนี้คืออุ้มอ่านมานะก็งงเหมือนกัน ดังนั้นก็จะรีบ จัดการนะคะพื้นที่ตรงนี้ให้เสร็จสิ้นเร็วที่สุดแล้วก็จะรีบลงต้นไม้จ้า แต่ไม่ได้ลงหมดนะจ๊ะพี่ๆคะเพราะว่า อุ้มอาจจะลงแค่20ต้น20ต้นก็ถือว่าเยอะนะเพราะว่า เราต้องดูแลเราต้องตัดกิ่งก้านช่วงที่เขาออกดอกเราก็ต้องมา ฉีด เขาเรียกอะไรฉีดเร่งดอกด้วยแฟนอุ้มบอกมันก็ไม่ได้ง่ายนะเธอแต่ถ้าเธออยากทำก็แล้วแต่เธอเพราะว่าตรงเนี้ยถ้าไม่มีต้นไม้เลยพี่ๆค่ะหน้าร้อนร้อนมากเลยนะ อยู่ไม่ได้เลย อุ้มก็เลยว่าด้านหลังตรงนั้นนะคะตรงที่ติดเล้าไก่ของเพื่อนบ้านอีกฝั่งหนึ่งนะอุ้มก็จะลงต้นไม้พวก ลูกพีชลูกพลัม พวกลูก เชอรี่แอปเปิลสาลี่อะค่ะ ส่วนฝั่งนี้นะอุ้มก็จะลงผัก ปลูกฟักปลูกแฟงปลูก เราคุยไปหมาก็เห่าหอนไปนะคะ กลางวันแสกๆนะคะหมาเห่าหอน ปลูกผักไทยอะค่ะอุ้มไม่รู้ว่าอะไรมันจะขึ้นหรือเปล่านะแต่ว่าอย่างที่พี่ๆเห็นนะต้นเลมอนบ้านลุงอิมเรอะอย่างใหญ่เลย แกบอกว่าง่ายนิดเดียวเดี๋ยวฉันปลูกให้เธอแล้วเธอก็เอามาลงเนาะ ง่ายค่ะก็เดี๋ยวมาช่วยอุ้มลุ้นกันนะคะพี่ๆว่า ต่อไปนะคะบ้านของเราจะมีสภาพเป็นยังไงเนาะเดี๋ยวมาช่วยเอากำลังใจช่วยอุ้มนะคะ เปลี่ยน บ้านที่รกร้างนะคะบ้านสภาพที่เป็นอย่างเงี้ยที่พี่ๆเห็นนะให้เป็นบ้านที่สวยงามเป็นสวรรค์สำหรับเราหรือถ้าใครนะคะอันนี้แฟนอุ้มนางก็โอเคนะคะคือถ้าพี่ๆคนไหนนะคะมาเที่ยวเซอร์เบียเนาะ ไม่มีที่พักหรือแบบจะมาแถวๆเนี้ยค่ะ ไม่มีแบบโรงแรมอยู่หรืออยากมาอยู่แบบบ้านๆอย่างฝั่งของอุ้มทางนี้ก็ส่งข้อความก็แท็กมาได้นะคะก็ถ้าบ้านว่างนะคะ ถ้าห้อง summer house ว่างพี่ๆก็สามารถมาพักได้จะมาเป็นครอบครัวก็ได้จะมาเป็นแบบ คู่ฮันนีมูนอะไรสักอย่าง <laughs> ก็ได้นะคะเป็นอุ้มไม่ว่าแล้วอีกที่สำคัญเราจะทำสระว่ายน้ำด้วยจ้ะพี่ๆตรงนั้นก็ถ้าใครมายินดีต้อนรับนะคะอันนี้สามีอุ้มขนางก็บอกว่ายินดีต้อนรับ เพื่อนคนไทยทุกคนนะคะเพื่อนที่แบบ ยังไงก็ได้คือถ้ารู้จักกันใน YouTube เนี่ยคือเป็นเพื่อนกันได้หมดเลยค่ะพี่ๆเนาะเดี๋ยว อุ้มจะจัดการตรงนี้อีกเสร็จนิดนึงนะคะพี่ๆแล้วเดี๋ยวอุ้มจะ เข้าไปบ้านแล้วเพราะว่าถึงไม่มีแดดแต่ร้อนจ้าเนาะ จะเจอกันคลิปหน้านะคะขอบคุณสำหรับการติดตามขอบคุณสำหรับกำลังใจเจอกันคลิปหน้านะคะเอาใจช่วยอุ้มด้วยไปแล้วค่ะจุ้งกะค่ะพี่ๆบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ